เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับว่าเจษเขาจะเลือกต่างหูแนวไหนกัน กลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับ อี คิว พ่อค้าเพชรจากร้าน I Love Gem นะครับช่องนี้มีนานาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีและก็เครื่องประดับนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียว อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ชื่อคุณเจษนะครับอ่าวันนี้ครับก็คือว่าอีกออกมาเอาต่างหูให้มาให้เจษดูนะครับแล้วก็เลยอยากรู้นะครับว่าเจษเนี่ยเขาบอกว่าอยากได้อะไรนะต่างหู
ต่างหู
เป็นแนวแฟชั่นนิดนึงอ่าเลยอยากจะเอามาให้ดูครับว่ามีแนวไหนนะครับให้เลือก แล้วก็แบบมีแนวทางในการเลือกแบบไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งต่างหูแนวแฟชั่นเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายมากมายเลยทีเดียวอ่ะเรามาฟังความเห็นกันดูนะครับว่าเจษน่ะชอบแนวไหน
อืมจริงๆ ถ้าเกิดว่าดูในเนี้ยค่ะที่ชอบสุดก็น่าจะเป็นอันนี้เลยอันนี้เลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเป็นผู้หญิงเนาะถ้าเกิดว่าแบบมีห้อยๆติ่งๆมันดูแบบมันดูหวานดีอะค่ะแล้วก็แบบอันเนี้ยมันเรียบพอมันเรียบเสร็จปุ๊บอะคิดว่าน่าจะแบบใส่ได้ในหลายๆวันเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ในหลายโอกาสด้วยก็เลยคิดว่าชอบอันนี้สุดนะคะ
ก็จะมาเป็นแนวเป็นแบบเป็นเรียบๆเป็นกึ่งกึ่งห่วงนิดนึงงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เจนว่าห่วงแบบเวลาใส่แล้วมันดูหวานขึ้นอะอืม
อืมปกติเนี่ยคือต้องถามก่อนนะครับว่าชอบแนวต่างหูแป้นหรือต่างหูห่วงหรือต่างหูห้อยอย่างนี้มากกว่ากัน
เออจริงๆแล้วแต่โอกาสเลยถ้าเกิดว่าเหมือนทำงานอย่างเงี้ยก็อยากจะใส่แบบติดหูแต่ถ้าแบบมีออกไปข้างนอกหรือแบบเออวันวันนี้อยากสวยขึ้นอีกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็จะแบบใส่เป็น feel นี้หรือไม่เป็นห่วงแบบนี้หรือไม่ก็แบบเป็นห้อยๆแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาใส่แบบเนี้ยมันจะทำให้เราดูหวานขึ้นใช่ก็จะแบบเป็น
อืมอืม
feel สองอันนี้อืม
อืมแล้วถ้าเกิดว่าแบบอยู่บ้านธรรมดาล่ะ
ถ้าอยู่บ้านธรรมดาก็ก็จะเป็นแบบแบบที่ใส่มาเลยค่ะก็คือแบบเป็นติดหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเม็ดเดียวง่าย
อ่ะ อืมอ่ะก็ใช้แบบสบายๆนะแบบเล็กๆกำลังดีอะไรประมาณนี้ยี่สิบสามสิบตังค์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ๆใช่ใช่ค่ะ ใช่เจดว่าแบบเหมือนสำหรับเจดนะถ้ายี่สิบตังค์มันอาจจะแบบเล็กไปนิดนึงสามสิบตังค์กำลังดีแต่ถ้าแบบกระโดดไปห้าสิบตังค์ก็รู้สึกแบบมันจะมีความอลังการขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็สำหรับเจดตอนนี้ในวัยนี้แล้วกันเนาะก็คิดว่าประมาณแบบสักสามสิบตังค์กำลังแบบน่ารักไม่แบบไม่ตะโกนเกินไปแล้วก็ไม่ไม่เล็กจนเกินไปจนแบบไม่เห็นความวาวของเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อ่ะอ่าฮะ แล้วตัวเรือนแบบสีขาวสีทองหรือสีพิงโกมีผลไหม
โอ้จริงอันเนี้ยมีผลนะเพราะว่าเหมือนรู้สึกคือคิดว่าการเลือกอ่ะมันขึ้นอยู่กับผิวเราสีอะไรมากกว่าแล้วแล้วสีทองหรือว่าสี pink gold หรือว่าสี เงินเนี้ยสีขาวทองคำขาวเนี้ยอะไรมันแบบขับผิวเรามากกว่าอะไรเงี้ยของเจ๊อะเจ๊จะรู้สึกว่าถ้าเจ๊ใส่ pink gold อ่ะมันจะ ทำให้ผิวดูดีขึ้นอันนี้ไม่รู้คิดไปเองว่านะแต่ว่ารู้สึกว่าใส่ใส่แล้วมันจะรู้สึกอ๋ออันนี้แบบ pink gold ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าวันแบบ
อืม
พิเศษพิเศษหน่อยก็จะอยากใส่ pink gold แต่ถ้าอะทั่วไปทั่วไปก็ทองคำขาวมันก็ดูแลรักษาง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้แบบเพชรมันดูแบบสว่างขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็แล้วแต่
แล้วรูปทรงล่ะนิดนึงเมื่อกี้ที่เห็นนะครับเธอชอบแนวประมาณเป็นห่วงเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ถ้าเกิดว่าลักษณะที่เป็นแบบไม่ได้เป็นกลมล่ะคือลักษณะที่เป็นห่วงอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นหยดน้ำสี่เหลี่ยมหรือเป็นสัญลักษณ์อย่างอื่นอย่างนี้โอเคไหมหรือว่าแบบชอบเป็นแนวแบบก็ยังเป็นห่วงเหมือนเดิมมากกว่า
อืม อ๋อหมายหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเป็นห่วงแบบนี้แล้วก็แบบมีห้อยลงมาเป็นเป็นเพชรแฟนซีใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ เออใช่อะไรเงี้ย
ชอบชอบจริงๆคือรู้สึกว่าถ้าห้อยลงมาแล้วมันเป็นกลมๆธรรมดามันแบบ มันน่าน่าเบื่อนิดนึงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเจ๊อะเป็นคนชอบเพชรแฟนซีคือเพชรแฟนซีมันจะมีรูปอะไรมั่งนะคะ
อืม อืมครับ มันจะมีหัวใจมีไข่มีมาคีมีสี่เหลี่ยมก็มีอะไรอย่างงี้
อ่ะ ใช่ ใช่รู้สึกว่าแบบมัน modern กว่าอะไรเงี้ยเช่นแบบมาคีที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆใช่ไหมคะไออย่างนั้นอ่ะจะจะรู้สึกว่าเออมันดูแบบมันดู
อืม
modern ขึ้นมา มากกว่าแบบกลมไปเลย อะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะก็ได้นะคะได้หมดว่าจะเป็นแบบเป็นแบบไหนก็เป็นแฟนซีได้หมดเลย
อ่ะ อืมโอเค
ใช่
อ่ะงั้นรับคู่นี้เลยไหมครับ
ได้ค่ะไม่ไม่แต่ถ้าอ่ะคู่นี้คู่นี้ชอบชอบคู่นี้
<laughs> อ่าเอาเจ้าคู่นี้อ่ะโอเคเดี๋ย่วหลังไมค์แล้วเดี๋ยวจับใส่กล่องส่งให้เลย
ใช ค่ะ
<laughs> ได้เลยครับผมอ่าวันนี้ก็จะได้ไอเดียกันมาประมาณนี้เนาะอันนี้เสริมอีกนิดนึงแล้วต่างหูแบบคือมีชอบแบบที่แบบว่าเสริมมงคลด้วยไหมหรือแบบเอาเป็นสไตล์ใส่สวยก็พอ
อืมไม่เลยคือเฉยๆเลยค่ะก็ ถ้าชอบก็ซื้ออย่างนั้นมากกว่าคือจะไม่ได้แบบ ต้องหมดอาจจะไม่รู้ทริคด้วยมั้งว่าว่าบางคนมันคือแบบไหนมีแนะนำไหมคะว่าแบบถ้าใส่แบบนี้แล้วจะการเงินดีหรือใส่แบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม จริงจริงๆมันก็มีบ้างแต่ก็จะแบบว่าแล้วแต่สไตล์มันคือบางทีอะต่างหูมันจะมีแบบมีแบบบางแบบเช่นแบบก็ต่างหูแบบใบมะกอกช่วยในเรื่องแบบการงานอะไรเงี้ยหรือแบบมีต่างหูที่เป็นแบบทรงกังหันอะไรอย่างงี้ก็มีคือจริงๆก็อาจจะมีแบบแบบหลากหลายแต่ก็แล้วแต่ความชอบคือบางคือบางคนก็แบบว่าคือให้ไปเสริมมงคลอยู่ที่นิ้วกันไปแล้วเรียบร้อยแล้วเป็นแหวนเรียบร้อยไปแล้วคือต่างหูก็เลยแบบขอเป็นแบบแฟชั่นเป็นแบบที่แบบใส่สวยๆได้มากกว่ากันมากกว่าอย่างนี้
อืม เออใช่คือจะบอกว่าไม่เคยได้ยินเลยว่าเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าใบมะกอกมันเสริมอะไรด้วยอ๋อ
อ่ะเสริมหน้าที่การงานอย่างนี้อ่ะ
อ๋อเลิศนะเอออันนี้ก็ดูน่าสนใจเออ
อ่ะอะไรแบบนี้ก็อ่ะเป็นอีกหนึ่ง choice เป็นหนึ่งทางเลือกครับว่าบางทีคือก็หลายๆคนครับก็แบบว่าเสริมมงคลด้วยสวยด้วยอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันเลยนะครับไหนๆมาแล้ววันนี้ขออนุญาตลืมบอกไปนิดนึงลืมแนะนำตัวเขาไปว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัท Kisei Thailand นะครับ
ค่ะก็มาจากบริษัท Kisei Thailand นะคะเอ่อเราอะค่ะทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผมนะคะมีทรีทเมนต์แล้วก็มีเซรั่มค่ะก็ฝากติดตามใน Facebook TikTok นะคะแล้วก็ใน Shopee ด้วยนะคะ
คือในในเรื่องของผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมใช่ไหมคือนอกจากจะใส่ต่างหูสวยแล้วเส้นผมก็ต้องสวยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อ่าใช่ใครสนใจนะครับไปดูในตะกร้าสินค้าได้เลยปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> ขอบคุณพี่อีกด้วยนะคะ
โอเคครับ วันนี้ก็ได้สาระความรู้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อต่างหูสำหรับทุกๆท่านนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อี คิว พ่อค้าเพชรนะครับ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณเจษมากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ